การเลี้ยงไก่พื้นบ้านเนี่ยจะไม่มีการให้วัคซีนและยาปฏิชีวนะ เราจึงทำน้ำหมักสมุนไพรขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันและรักษาโรคของไก่ทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพดีแข็งแรงมีความต้านทานโรคได้ดี จะไม่มีสารพิษตกค้างในเนื้อไก่ สามารถที่จะทำเป็นไก่อินทรีย์ได้ เริ่มจากการทุบสมุนไพรแต่ละตัวให้แตกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับเอามาใส่ภาชนะหมัก ต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปเลยครึ่งกิโลเติม EM ตามไปเลยนะครับ 500 ซีซี จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่า 1.5 ลิตร หรือว่าลิตรครึ่งนะครับ หลังจากที่เราเติมทุกอย่างเรียบร้อย ปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่ม ใช้เวลาหมักอยู่ประมาณ 7-10 วัน ก็สามารถนำไปใช้งานได้ ใช้น้ำหมักสมุนไพรเนี่ย 20 ซีซี ต่อน้ำ 10 ลิตร เราจะผสมน้ำใส่กับภาชนะสำหรับให้น้ำไก่พอใส่แล้วอย่างนี้นะครับ เราก็จะไปห้อยไว้ บริเวณที่มีไก่เข้าไปอาศัยในร่มเงานะครับ บริเวณหน้าเล้าไก่หรือในเล้าไก่ก็ได้ เป็นช่วงที่ไก่เข้ามาอาศัยร่มเงานะครับเขาก็จะมากินน้ำเราก็จะห้อยไว้ตลอดเลย ถ้าเกิดน้ำหมดเราก็เติมใหม่ แล้วก็ใส่น้ำหมักเข้าไปอีกนะครับ วิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้าน สูตรนี้ป้องกันและรักษาโรคให้กับไก่ได้ โดยไม่ต้องทำการให้วัคซีนหรือยาปฏิชีวนะ เพราะว่าตัววัคซีนกับยาปฏิชีวนะเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เกิดสารตกค้างในเนื้อไก่ การทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะเลี้ยงไก่เนี่ยท่านสามารถที่จะหาสมุนไพรนำมาทำซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่าย ๆ สามารถที่จะช่วยป้องกันและรักษาโรคที่จะเกิดขึ้นกับไก่ได้ แล้วก็ปลอดภัยในเวลาที่เราจะบริโภค วิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้าน สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับเหตุที่เราต้องทำน้ำหมักเลี้ยงไก่นะครับ ก็คือปกติแล้วการเลี้ยงไก่พื้นบ้านเนี่ยจะไม่มีการให้วัคซีน และยาปฏิชีวนะนะครับ เราจึงทำน้ำหมักสมุนไพรขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันและรักษาโรคของไก่ อย่างเช่นพวกโรค อหิวาไก่ โรคหวัดไก่โรคฝีดาษข้อ2ก็คือทำให้ไก่เนี่ยมีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ มีความต้านทานโรคได้ดี ข้อที่ 3 ก็คือจะไม่มีสารพิษตกค้างในเนื้อไก่ สามารถที่จะทำเป็นไก่อินทรีย์ได้ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับก็จะมีสมุนไพรต่างๆอย่างตัวแรกนี่ก็คือขมิ้นช่วยป้องกันและรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราในระบบทางเดินอาหารของไก่นะครับเราเตรียมมา 1 ขีด ตัวที่ 2 ก็คือเสลดพังพรช่วยกำจัดเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคในไก่ อันนี้ก็ 1 ขีดนะครับตัวที่ 3 นี่ก็คือบอระเพ็ดช่วยรักษาอาการไข้ฝีดาษแล้วก็อหิวาตกโรคตัวนี้เราก็ใช้ 1 ขีดเช่นกัน ส่วนตัวที่ 4 ก็คือราก 30 ช่วยบำรุงสุขภาพไก่ทำให้ไก่แข็งแรงสมบูรณ์มีการเจริญเติบโตที่ดี ตัวนี้เราก็ใช้ 1 ขีด ตัวต่อมาน้ำตาลทรายแดงใช้ครึ่งกิโล แล้วก็มีมีดเอาไว้หั่นเอาไว้ทุบ แล้วก็จะมี EM 500 cc น้ำเปล่านะครับหรือน้ำสะอาดเนี่ย 1.5 ลิตร สุดท้ายก็คือภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิดนะครับ สำหรับวิธีการทำเริ่มจากการทุบสมุนไพรแต่ละตัวให้แตกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับพอที่จะใส่ภาชนะหมักได้ง่ายขึ้นนะครับสาเหตุที่เราต้องทุบนะครับเพื่อที่จะให้คุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆสามารถที่จะออกมาทำปฏิกิริยากับตัวจุลินทรีย์ได้ดีหลังจากที่เราทุบแล้วก็หั่นสมุนไพรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ภาชนะหมักต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปเลยครึ่งกิโลเมื่อเราเติมน้ำตาลทรายแดงเสร็จแล้วเราก็เติม EM ตามไปเลยนะครับตัว EM นี่ก็500 ซีซี จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าที่เราเตรียมมาเนี่ย 1.5 ลิตรหรือว่าลิตรครึ่งนะครับหลังจากที่เราเติมทุกอย่างเรียบร้อยเราอาจจะใช้ไม้คนหรือว่าปิดฝาเขย่าเอาก็ได้นะครับครับต่อไปก็จะอยู่ในขั้นตอนของการหมัก แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มซึ่งมันจะเป็นกระบวนการของการหมักนะครับแล้วก็จะใช้เวลาหมักอยู่ประมาณ 7-10 วันก็สามารถนำไปใช้งานได้น้ำหมักสมุนไพรตัวนี้เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้เป็นปีส่วนเศษที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ๋ยหมัก นี่ก็คือตัวอย่างนะครับหลังจากที่เราหมักเป็นเวลา 7 วันแล้วเราก็สามารถที่จะใช้น้ำหมักสมุนไพรเนี่ย 20 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรเราจะผสมน้ำใส่กับภาชนะสำหรับให้น้ำไก่พอใส่แล้วอย่างนี้นะครับเราก็จะไปห้อยไว้ บริเวณที่มีไก่เข้าไปอาศัยในร่มเงานะครับบริเวณหน้าเล้าไก่หรือในเล้าไก่ก็ได้เป็นช่วงที่ไก่เข้ามาอาศัยร่มเงานะครับเขาก็จะมากินน้ำเราก็จะห้อยไว้ตลอดเลยนะครับถ้าเกิดน้ำหมดเราก็เติมใหม่แล้วก็ใส่น้ำหมักเข้าไปอีกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านเลี้ยงไก่ในระบบเปิดหรือเป็นการเลี้ยงไก่พื้นบ้านท่านก็สามารถที่จะทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะใช้ป้องกันและรักษาโรคให้กับไก่ได้นะครับโดยไม่ต้องไปทำการให้วัคซีนหรือยาปฏิชีวนะเพราะว่าตัววัคซีนกับยาปฏิชีวนะเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เกิดสารตกค้างในเนื้อไก่นะครับ ครับการทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะเลี้ยงไก่เนี่ยท่านสามารถที่จะหาสมุนไพร ที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับที่อยู่ในสวนของท่าน นำมาทำซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายๆสามารถที่จะช่วยป้องกันและรักษาโรคที่จะเกิดขึ้นกับไก่ได้แล้วก็ปลอดภัยในเวลาที่เราจะบริโภควิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับเลี้ยงไก่พื้นบ้านสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ